อาเชิญลองชิมดูก่อนเลยจ้ะชอบน้ำจิ้มอะไรก็จิ้มน้ำจิ้มอันนั้นได้เลยจ้ะไป ต้องใส่สวัสดีครับกลัวอะไรอ่ะ ถ้าทำแบบนี้ไม่น่ากลัวแต่ถ้าแบบเมื่อกี้มันปุ๊บออกมา ขนตามึงกับคิ้วมึงหนวดมึงไม่เหลือเลยนะ เล่นแก๊สนี่ อะไรก็ได้นะ ได้ ไม่ไม่ไข่เจียวได้ ผมกินสดเป็นมังสวิรัติแล้ว จานเดียวพอแล้ว ผมกินไข่ทุกวันเลยไข่แล้วก็ปลา เน้นไข่เน้นปลาสองอย่าง ได้อีกเดียวเอง ดีไหมอโรมามาแล้วใช่ไหมฮะเพราะว่ามันมาแล้วมันจะเป็นแบบผิวส้มผิวมะนาวผิวห้าทีนั่นเองสำหรับในตระกูลของอโรมาเทอราพีเช่นกันกับ ใบกะเพราทำไมต้องใส่สุดท้ายเวลาผัดกะเพรา ใบมะกรูดอ่ะมันต้องรองในก้นถ้วยไม่ใช่ใส่ในต้มยำเพราะกลิ่นหอมมันจะไปตามน้ำเดือดหมดเลย หยิบมาอีกได้ เอาเฮ้ยเร่งแก๊สเตานี้ เห็นไหมก็ผัดน้ำมา ใช่ไหม ไม่กินยังไม่กินแล้ว เฮ้ยมาดูดิ เรียบร้อยครับผัดเข้าปู เอาเร่งแก๊ส เชฟเองมา มันกระจอกจริงเหรอใบพัดมาลูกมา ไปไหนหมดแล้วทีมงานอ่ะ ใบพัดมาก่อนใบพัดมาก่อนขอใบพัดอย่างเดียวก่อน พี่จินดาแดงมา เดี๋ยวจะเริ่มก่อนไอ้ ไม่จริงเหรอ เดี๋ยวช่วยตรงมาช่วยมา
เม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆเผ็ด
เล็กๆครับ ปลูกตามบ้าน
เออเผ็ด
ทำไมเชฟใช้น้ำมะนาวขวดอ่ะ
เพราะว่าจะได้ไม่ขมแล้วก็รสชาติคงที่
พี่น้ำจิ้มนี่มันของฟรีนะ น้ำจิ้มของฟรีนะ อ๋อมะนาวไปละแปดบาทเอาไหวปะล่ะ ฝาปิดไว้ดิ อีกชุดอีกชุด เห็นไหมผมทำกับข้าวไม่ใส่ชูรสนะใส่น้ำจิ้มใส่
นั่น จะเป็นช้อน
มันเป็นอย่างมากกว่า
รวยกันทุกคน
ยังไงด้วย นี่เครื่องปั่นเหรอ จ้ะ นิดหน่อยไม่เป็นไร มาดูกันนะเราลองฉาดูนะน้ำมันร้อนได้ก็ได้มาดูตรงนี้ดูตอนนี้เลยเดี๋ยวจะรู้ฟูไม่ฟูเดี๋ยวรู้เลยนะ ที่ไหนไหน น้ำมันยังไม่ร้อนเลย เดี๋ยวถ้าน้ำมันมันได้ที่แล้วมันลงปุ๊บมันจะฟูปั๊บมันจะลอยมาแบบนี้นะครับ นะอันนี้แค่เป็นแบบนี้ ลอยอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อะเราไม่มีตะแกรงกลมมา ลำบากแล้วเลย ต้องใบใหญ่จะลงเอาหมูกรอบเอาหมูเอาหมูลงกระทะเลยนะมันได้ร้อน รออุณหภูมินิดนึงนะครับกระทะใบใหญ่นะรออุณหภูมิสักครู่ใจเย็น ถ้าพองจะเป็นหางหมูนะครับไม่พองจะกลายเป็นหางหมา หางหมูจะทอดง่ายกว่าเพราะว่าทอดแบบไม่แคร์น้ำหนักเลยเพราะว่าขายยกหางนะฮะ นะ
พักเด็ดน้ำมัน
ไปจ้ะ เนี่ยน้ำมันประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้แล้วนะเนี่ยฟูๆปั๊บมันก็เปลี่ยนเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะลงปุ๊บปุ๊บปั๊บมันก็เสร็จแล้วเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ถ้ามาดูใกล้ไม่น่ากลัวไม่มีอะไรระเบิดนะขั้นตอนนี้จะมีแต่คนลื่นล้มลงไปในกระทะเท่านั้นนะฮะ เราลงไปเราก็จะฟูหมูนี่แหละครับ นะฮะอ่ะ เห็นไหมฮะใบหนึ่งหม้อใบหนึ่งขายหมูกรอบได้ยัง ยังมีเตาอบสองร้อยลิตรสองลิตรสามร้อยลิตรป่ะ ถังแก๊สรุ่นนี้ เค พี ห้าหัวตัวนี้ขารุ่นนี้ ชุดหนึ่งหลักพันบาทเองนะฮะเน็ตแรกขายหมูกรอบลงทุนได้หมูสิบกิโลไม่เกินเจ็ดพันหรอกถ้าลงทุนเงิน ใครมีรถยนต์ก็เปิดร้านขายของก่อนก็ได้ตีหัวเข้าบ้าน รถร้านเรามีล้อพอขายตรงนี้ไม่ดีเราก็ย้ายไปจนกว่าจะเจอตรงที่มันขายดีอะครับ ได้เปรียบกว่าไปเช่าที่แล้วปักหลักนะพวกร้านมีล้อขายแบบกองโจรนะฮะนะฮะ ทำไมต้องมีตะแกรงเห็นไหม พอหลุดตะแกรงปุ๊บเกิดอะไรขึ้นมาดูกัน เห็นไหมขอบดำติดแล้วขึ้นกระทะเหลืองขึ้นมาติดหมูนะฮะ ต้องมีตะแกรงเหมือนทอดเป็นไฟเลยนะ อาหารหมูเน้นกรอบๆหน่อย มันมันจะได้เหลือน้อยและที่เหลืออยู่อ่ะ มันมีคอลลาเจนนะฮะพอเราไปโดนมันออกแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้ปองกูว่ากูเอาตะหลิวเอาเอาตะแกรงอันยาวมาด้วยอยู่ไม่ใช่เหรอ ตะแกรงยาวเราอะ จ้าขอบคุณครับไปข้างในขอบคุณครับ โอเคแล้วลูก ฟูไหมมาลุ้นกันนะฮะนะฮะที่มันเห็นเมื่อกี้มันเป็นดึงๆนะ มันไม่กรอบไม่แข็งเหมือนชาวบ้านเขาแต่มันจะฟูไหมมาลุ้นกันนะฮะนะฮะมาลุ้นกัน นี่ขนาดไม่เป๊ะนะขนาดนี้หนึ่งนะแต่แผ่นนี้ต้องขายก่อนเดี๋ยวมันจะหายกรอบก่อนเขานะฮะ อ่าทีนี้เราก็หงายขึ้นมาเราจะเอาเหลืองแค่ไหนเราปรุงแค่ไหนนะ ไม่ต้องเดี๋ยวต้องเอาตะแกรงขึ้นแล้วเกลี่ยน้ำมันออกรอบนึงเห็นไหมข้นกระทะขึ้นมาแล้ว เห็นไหม ตอนฉาบหมูเกลี่ยน้ำมันบ่อยๆนะฮะเกลี่ยน้ำมันบ่อยๆนะ
ไม่แต่ที่จำได้นะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เนี่ย
เกลือแล้ว
ทำไมในกล้องมันไม่สวยเท่า
แต่เมื่อกี้ แต่เมื่อกี้
เนี่ยดูดิ
แต่เมื่อกี้ที่จำได้อ่ะ
เห็นสดๆนี่สวยกว่านั้น
จิ้มเลยแต่พอขัดเกลือไม่มีใครขัด
ถ่ายแบบนี้แหละ
ขัด
สอบเหมือนกัน ก็เวลาเอาถ่าย
ของจริงสวยกว่า
ส่งให้ เขาไม่ดังเลยส่งให้แกมืดมืดแล้วก็
อ่า
ดังมา
ของจริงสวยกว่าเยอะ
เหมือนกันหมดเลย
ใส่เดี๋ยวนี้จะเอากล้องมา โอ้ยยังอยู่นะยังอยู่ครบนะฮะ ยังอยู่ครบนะฮะสไปเดอร์แมนนะฮะ ดูกันน่ารักน่าทานไหมดูนะว่าที่เราแอบซ่อนน้ำไว้ตอนนั้นน่ะที่เราเราลงไปตอนต้มอ่ะแล้วข้างนอกมันสุกก่อนเลยปั๊บมันล็อกทุกอย่างมันจะล็อกไว้ไหมดูนะ เห็นไหมหมูกรอบเราต้องทำอย่างนี้ ถ้าชิมหมูอร่อยอร่อยจานจานใส่หมูนี่ลูก เช็ดหน่อยเช็ดชูเช็ดหน่อยถ้าจะเบิกผัดใหม่ จำนี้ เห็นไม่อร่อยเลย ใช่ครับ ประมาณนี้ประมาณขีดหนึ่ง
เชฟจ่อยมาถึงแล้ว
เอาละเชฟจ่อยอย่าเพิ่งเดินเลยไปไหนเชฟจ่อยต้องแวะตรงนี้ก่อนแล้วครับ นะเชฟจ่อยอร่อยทุกอย่าง อย่าเพิ่งไปไหนเชฟจ่อยต้องแวะตรงนี้ก่อนครับ ผ่านไม่ได้ครับผ่านไม่ได้เชฟจ่อยต้องมานี้ก่อนเลยครับมา เชฟจ่อยเป็นเกียรติหน่อยฮะชิมคำแรกของหมูกรอบวันนี้เลยมานะ ผมรับประกันเลยครับเชฟ เชฟลองทานดูก่อนนะยังไม่ต้องจิ้มอะไรนะฮะ
อร่อยที่สุดในย่าน
รับประยัง มาถึงก็ตลกเลยนะแหม
อร่อยที่สุดในย่านนี้มีเจ้าเดียว ขายทุกที่
เออ เอาไปเตรียมห้องน้ำให้เชฟจ่อยก่อนไปลืมบอก อาเชิญลองชิมดูก่อนเลยจ้ะชอบน้ำจิ้มอะไรก็จิ้มน้ำจิ้มอันนั้นได้เลยจ้ะไป ต้องใส่ สวัสดีครับเชฟเดี๋ยวเชฟพักผ่อนพักผ่อนก่อนครับมาเดี๋ยวเข้าไปหายังไม่รีบกลับหรอกอยู่ด้วยอยู่ด้วย อยู่จนค่ำเลยครับนี่เดี๋ยวอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเข้าไปข้างในได้ เข้ามาเลยลูกเข้ามาเลย
โอ้แล้วทำไมได้ชิ้นอ้วนจังวะ
ระวังแขนขาดนะ มีดไม่ให้ความร่วมมือกูเลยว่ะ มีดทื่อ คือหมูกรอบอะไรนุ่มจังเลยคือหมูกรอบหรือหมูนุ่ม ไหนบอกว่าหมูกรอบใช่ไหมทำไมนุ่มอย่างนี้ นะฮะหมูกรอบที่ทุกคนกินอ่ะจะลืมไปเลยถ้าเจอหมูกรอบวันนี้ หมูกรอบเรามันไม่ได้กรอบเดียวมันกรอบนอกและนุ่มใน และกินเข้าไปแล้วละลายในปากเข้าไปเลยนะ ป้องเอาขึ้นเอาขึ้นสองข้างก่อนนะสองข้างไว้ก่อนมาถ่าย เอาสักสามสิบวิก็พอ
เชฟมันไวมากเลยค่ะ เชฟมัน
ถ่ายเลย
โดนเปื้อนไปแล้วอะ
ถ่ายเลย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 เลยไม่ต้องไปไกลมาเนี่ยถ่ายรีวิวถ่ายเลยเลย หมูหายไปไหนล่ะเนี่ยดูเนี่ยถ่ายยัง หมูหายไปไหนหมดแล้วดูดู สับเพิ่มไหมครับสับเพิ่มไหมครับมา เด็ดเด็ดแบบนี้เลยนะ ละลายในถาดเอ้ยละลายในปากดูเห็นไหมจำนี้เลยครับดู อืมอุ้ย อุ้ยแบบนี้เลยนะฮะจำๆนี้เลยนะหมูกรอบเรา อ่ะลองดู อร่อยจริง
ถ้าเป็นเราเนี่ยนิ้วหาย เชื้อโรคไม่เห็นเลยอ่ะ
อ่าอันนี้ไม่ใช่หมูกรอบนะลองกินดูถ้า texture นี้อะไร texture ที่ผิดพลาดนะฮะลองดู ไม่ได้ไหม้แต่แข็งกระด้าง ทำไมหมูถึงไม่ควรจมลงไปในน้ำมันเห็นหรือยัง
คือเนื้อเอาเร็วช่วยกันชิม
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ชิ้นนี้สำหรับสาวๆที่กลัวอ้วน อ่าสำหรับสาวที่กลัวอ้วนมันจะน้อยนะชิ้นนี้นะ ไม่ต้องกินนะฮะ กินแล้วไม่อ้วนนะครับเพราะบ้วนทิ้งทุกคำนะครับนะครับ
เชฟมันหมดแล้วอะ
สับไม่ทันแล้วมาสับบ้างดิผมมายืนดูสับหมูกรอบนายสุภาพเชิญครับมาเป็นเกียรติหน่อยวันนี้นายสุภาพลงครัวหน่อยนะเจ้าถิ่น